ตา อย่ามาออกกำลังกายตรงนี้ได้ไหมอะเสียงมันดัง หนูดูซีรีส์อยู่นะ
อาการของคนไข้หมดทางรักษาแล้ว ถ้าแกกลับไปแล้วแกอยากทำอะไรให้แกทำเลยนะครับ ตามใจแกหน่อย
ลุง เป็นอะไรหรือเปล่า ไหวไหมคะ โอเคไหมคะลุง
คุณพ่อคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ลุงแกอายุเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะ ให้ออกกำลังกายที่ยิมของเราได้ยังไง ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมา ใครรับผิดชอบ
ขอโทษจริงๆนะคะ พ่อคะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ไปค่ะพ่อ พ่อรอหนูด้วยค่ะ พ่อ พ่อคะ พ่อสุขภาพร่างกายพ่อตอนนี้ไม่เหมาะที่จะออกกำลังกายแล้วนะคะ พ่อ ถ้าพ่ออยากจะไปกินอะไร อยากจะไปเที่ยวที่ไหน หนูพาพ่อไปได้นะคะพ่อ
ฉันไม่ได้อยากจะไปไหน ไม่อยากกินอะไร แกไม่ต้องมาสนใจฉัน จะไปไหนก็ไป
พ่อ ทำไมต้องดื้ออย่างนี้นะพ่อ
อืม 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 อ่ะ
ตา อย่ามาออกกำลังกายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เสียงมันดัง หนูดูซีรีส์อยู่นะ
ฉันจะออกกำลังกายของฉัน แกมายุ่งทำไม
แต้ม ทำไมพูดอย่างนั้นกับคุณตาล่ะลูก รีบขอโทษคุณตาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ
เรื่องที่คุณพ่อป่วยหนักมาก ฉันยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับลูกหลาน เฮ้ย ยิ่งพ่อมาทำตัวแบบนี้ มันทำให้ฉันลำบากใจมากๆเลย
ทำอะไรอยู่คะแม่ โห นี่เตรียมขนมไว้ให้น้องเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย
ก็นานๆหลานจะกลับมาที แม่ก็ต้อง spoil นิดนึงอะลูก
น้องสาวแกจะกลับมาวันนี้ใช่ไหม พ่อจำได้แกเคยบอกไว้ว่าจะพาหลานมาด้วยอะ
ค่ะ วันนี้แหละค่ะพ่อ นั่นไงคะ น่าจะมากันแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอหลานรักของตา
แอสซี่รีบวิ่งไปหาคุณตาสิลูก
อืม <laughs>
ที่พยายามยกมือขึ้นสูงๆ ออกกำลังกายหนักทุกวัน ก็เพื่อที่จะได้มีแรงในวันที่อุ้มหลาน สิ่งนี้ทำให้คุณพ่อมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปค่ะ